เนี่ยนะหนูเอาเลยนะ
ก็นี่นะครับการตามตัวผึ้งนะครับผมเราดูจากผึ้งบินตัดแล้วเราก็ตามมาจนเจอรังนะครับ
เอาไม่หมดนะครับกินกลางๆนะจะอยู่
อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับเจอรังจริงๆนะครับผม นี่ครับพอตัดมาแล้วเห็นไหม อันนี้เราจะไว้นะครับ เอาแค่นี้พอบอกนะครับผม แต่เราดูตัวกินดอกมันนะครับ เราก็ตาม ตามตัวมานะครับผม เป็นมันออกให้หลุยเลยเนี่ย นี่ครับ
เห็นยัง
ไปกินอุ้ยตัวว่าตัวอะไรบินเต็มเลย
นั่นแหละตัวเข้าตัวออกตัวเข้าตัวออกหลัง
อ่ะดูที่กลางอากาศเนี่ยนะครับอันนี้คือตัวเข้าออกนะครับผม มันจะวิบวิบวิบนะครับที่กลางกล้อง อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปตีนะครับตอนนี้พ่อก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม แค่แห้งยังสดเหมือนเดิม
เตรียมลุย เนี่ยตัวกินน้ำตรงที่เต็มหมดก่อน
อืม
แต่มันบินออกไปกินนะ ที่บินออกไปหลุยนะไปกิน ผล
โหอยู่ฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งโน้นอีกอะบินมา เป็นสายเลย บินนี่
อืมกินทิศนี้ใช่ป่ะ นี่ครับเรียน ตอนหลังเลย โอ้โหตอนอ้วนเดี๋ยวเพิ่งมา เห็นไหมน่ะ
อืม แต่มันกลัวควันเลย
ไม่รู้ว่าตัวดิ มา ตอนนี้ใช้ไฟโบกก่อนนะ พึ่งผม พึ่งผมวะแม็กจับทางนี่หนู มือทีหนึ่ง
ก็นานแล้ว
โอ้โหน้ำสวยวะอ้วน
นี่
เฮ้ยเราเอาไม่หมดนะ อ้วน
นี่ครับ น้ำสวยนะครับผม แต่พ่อว่าจะเอาไปไม่หมดนะครับหลังนี้
ครบดับ
สิ่งที่ <coughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคือครบนะครับทุกคนในการตีผึ้ง
เกสรเนาะ อืม
เกสรนี่โหใหญ่เลย
นี้ต้องไปคั้นนะครับ สวยงามเว้ย
ถ้าปิดตานะ
อืม
นี่นะครับน้ำโอ้โห
งามโพดเลย สวยนะนี่ สบายใจแล้วอย่างเงี้ย การตามตัวผึ้ง แม่พ่อจะขอหน่อยนึง เนี่ยนะหนูเอาเลยนะ
ก็นี่นะครับการตามตัวผึ้งนะครับผมเราดูจากผึ้งบินตัดแล้วเราก็ตามมาจนเจอรังนะครับ
เอาไม่หมดนะครับมันข้างกลางนะมันอยู่
อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับเจอรังจริงๆนะครับผม นี่ครับพอตัดมาแล้วเห็นไหม อันนี้เราจะไว้นะครับ เอาแค่นี้พอบอกนะครับผม มันจะอยู่ไหมเนี่ย ลุ้นไง
อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไปเอารังปนกับรัง เมาพร้อมกับปนกับอีรังแรกอะวันเดียวกัน
เนี่ยวันนี้เราไว้นะครับ
เดี๋ยว เนี่ยไว้เนี่ยอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมบอก ทำไมผมถึงบอกว่าอยู่มันมีตัวอ่อนกำลังกินอ่อนเที่ยวสองกำลังปิ้งแต่ไม่เอา
ไปครับทุกคน
ครบน้องๆ ดับสนิทเห็นไหมฮะ หน้าแรงสำคัญนะครับครบ ต้องดับให้สนิทขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมอาจจะมีอีกหลังนึงครับเดี๋ยวเราไปตามดูก่อน ไปขอบคุณมากครับทุกคน
นี่นะผมปล่อยไว้นะครับ